ตรูป้าตรูยินโฟโอเวทฟูลเฮอินชายนี่
โอ้ยร้อนเนอะ
มึงร้อนเหรอ
เมียน
เอาไปเอา
ตอนนี้กูไม่อยากจะพูดหรอกว่ากูร้อนมาก
อะไรพี่เบียร์
พอร้อนเลย
ฉันก็ยังคงเห็นเพียงแต่เธอ
อ่านป้ายครับอ่านป้าย
คงล
เฮ้ยพี่เบียร์เล่นโค้ดยังไม่ได้
เดี๋ยวแม่งเอามาทุกอย่างเลย
พี่เบียร์ทำพี่ทำ
เฮ้ยฝนไม่เอาทำไปอ่ะฝน
จะโตมาติกุดาไซ
ำไอ้แม่งดันกูไว้เหี้ย
มีแท็บมีแท็บมีแท็บ
ไม่แทบไม่แทบ
ไม่ได้เกียร์แถบนะ
มีแท็บไม่ได้อะ
ในไซ
เฮ้ยหลังเข้า
อ้ากูยิงแท็บ
แฟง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 
โอ้ยเอปเล็ก
โอ้โห
เหี้ย
เนี่ยแท็บเกมนี้แม่งหัวควยจัดอะแล้วเข้าเอยาวเลยปะจนกว่ามันจะเอาแท็บไปติดเอแล้วเราเข้าบีตานะ
เดี๋ยวนะเจซื้อก่อนเหรอแล้วทำไมมีโค้ดอ่ะ
อีเทอร์นอล
ผมยิงหัวแล้วมัน87อ่ะ
อ๋อ87โอเคโอเค
818 82
82
8432
มันยิงหัวเจ็บที่ใจอะพี่ขอเอาสไปซ์มาหน่อยพี่ไปวางแล้วมันไม่
ใคร
แฟดแล้วพุ่งเข้าเลยนะ
ไม่บอกจะดอทป่ะ
แบบมังกรพันธิวานะ
จะรอดูวะ
เอาไป
โอ้ย
เอาไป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 
เอา78 78
ไม่ได้ยิง
ป้า
ตะวัน
เจ๊โคแม่งแม่นจังวะ
เดี๋ยวขอปะ
เอาละครับจังหวะนี้นี่ไง
อยู่ว่านะมังกรหายกระชากแล้ว
กระชากมันเลย
When Reyna gets started, it's hard to stop her. I'd like to avoid that.
ตะวันเราจัดมาดินี่ไม่ใช่การขอร้องนี่คือการบังคับจัด
เอาไปเพื่อน
เอาจัดมาเอาจัดมา
จัดกระแหลนเหรอ
จัดไปเอพี่ไปเอไปเราจะไป
ไปเอกระแหลนเหรอ
ผลซื้อปืน
ซื้อแล้ว
ผล
ซื้อแล้ว
เหี้ยฉลาดจัด
เยี่ยมาเลย
เก็บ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 
แกถูกเก็บแกถูกเก็บแกถูกเก็บ
แฟดทำไม
ตรงนี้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 อย่าเพิ่งถามว่าแผลทำไมแต่ตอนเนี้ยตรงนี้เพื่อนที่มันทำไมเก็บเดี๋ยวเองวะ
เฮ้ยอยู่เนี่ย
สวย ไม่ได้
เฮ้ยช่วยหน่อย
เฮ้ยหลังเข้าได้ไงอ่ะ
เอ้า
จะรู้ได้ไงอ่ะ
เพราะว่ากูเช็คดูดีๆนะ
ไอ้เหี้ยแม่งวิ่งผ่านพี่เปียวมาแน่เลย
เฮ้ย
Enemy remaining.
โอ้
Feeling sight.
ไอ้เฮียนี่ไม่น่าจะอยู่ ไม่น่าจะไม่อยู่ในไซส์
ไม่น่า อ๋ออย่างนี้เลย
น้องมึงอยากวางชายไว้ไอ้สัตว์
โอ้แผ่นชาร์จจัดเล่นเป็นไหมเนี่ย
เออ report เลยได้ปะ
มา
อะไร
จอด
ไม่ตังค์
I need this. My thanks.
กู report
กูขอโทษ
I need this.
หนึ่งติ๊กเฮ้ยไป A ไป A เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรามาทำอะไร B
เบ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 เฮ้ยใครเดินนำมาวะเนี่ย
ผมอยู่กลางต่อ
ปาดแม่งเดินนำ
ปัดจะไปเลิกทำไม
เออ
ขอโทษได้ไหมผมก็แค่มาดูกลางซื้อ
เฮ้ยตรงนี้เป็นสีชมพูหมดเลยอะ
โอ้ยมีมิดเจ็ตนะ
เจ็บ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 ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้ว
ไกลแล้วนี่คือ
เจ็บเจ็บพี่เบลช่วยด้วย
เจ็ตอยู่กลางล่าสุดน่าอยู่เอลิงก็ได้
สมมติ13วิ
ไอ้เหี้ย
กี่ตัวอัพกี่ตัวกี่ตัวกี่ตัว
นับตอนไหน
Camera taken out.
-80 -80
They're not ready. Dizzy's up top.
ไม่รอทำอีกเลยตายโดนทิ้ง
One enemy remaining.
เอ้า
Wiped clean.
เฮ้ยที่ยิง Cypher ไปแล้ว20
เฮ้ยกูเผลอเสื้อเฮ้ยอย่าเพิ่งซื้อปืนอย่าเพิ่งซื้อปืนกูเล่นอีก
ไม่มึงได้ปืนฟรีเว้ยอารมณ์โจ้เลยเว้ยเฮ้ยไปไหนไปไหนอะไปไหนอะ
มึงไม่ได้เผลอซื้อตอนมึงเผลอที่
ตะวันบอกว่าอย่าเพิ่งซื้อ
ใครนำวะ
ตะวันไปไหนไม่ใช่ตะวันเฮ้ยหลุดมือ
ปา
โอ้ย
ไอ้เอา
จะดูอันนี้ก่อนบี
โอ้ยมันเข้าตัวไม่ได้ว่ะ
Get out of my way.
โอ้ยเหี้ยกูบุกไม่ได้ทีเนี้ย
มึงดักเลยสัตว์
กูเบื่อว่ะไอ้เหี้ย
โอ้ย
Bomb buddy out.
กลางกลางกลางอยู่ขวา
Satchel out.
ไม่เจ็บ เจ็บ ไม่เจ็บ
ตาย
เจ็บขวาขวาขวา
เสียไป
เอามาหน่อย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 ลม95ไอ้เหี้ยคุยคุย
โอ้ยแม่ง
ตาเป็นเกิดหลัง
ปาดเอามาหนึ่ง
ปาดเอาให้หนึ่ง
หนึ่ง
ทีมรถเสียงทีมนี่ยัง
ให้มันตายมันสโมกได้ด้วยเหรอ
ได้
ครับพี่
เอาพี่ก็เคยเล่น
พี่แกงง
หรือโง่จริงเนี่ย
อีก7 วิสโมกจะหมดพี่ล้อเล่น
โอ้ยไม่โดนหัวอีนะ
ไอ้นั่น
ว่าเล่นแรงทำไมไม่เหมือนเล่นแรงเลยวะวันนี้
เราลองเข้าใจ
เข้าเอลไหมลองเข้าเอลไหม
เออเราเข้า L ไหมตัดจบตอนนี้เราเข้า L ป่ะ
เออลองเข้า L ไหมอาจจะดีขึ้นนะออมเล่นเปล่าออม
ใครมาตรงนี้
พี่มากับออฟพี่หลังเมื่อกี้นี้
ใช่
ใช่
นี่ตะวัน
ไหน
ทำไมนำเพื่อนมา A B พูดผิด
นู่นไอ้คนนู้นอ่ะ
อืม
ไอ้เหี้ยเราจะไปเบโอลี่เอโอลี่เลยเหรอ
ไม่ก็ Cypher มันกัน B มึงอยากเข้า B เหรอ
ไม่หรอกมีแผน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 
ได้
มานี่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 มีแผนมีแผน
My ult's ready.
มาตอนไหนวะ
ตัวแผนไปแล้ว
ออน
Grenade.
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
โอ้โอ้ my god วิ่งกลับ
พี่ขอโทษ
เชื่อใจปาดวิ่งกลับเลยปาด
ไปดีกว่าครับ
หน้ากูหน้ากูหน้ากู
ปล่อยให้เขาไฟกันไปครับ
ได้
กูไม่มีแถบแล้วนะปาด
ไม่เป็นไรครับ
พี่เปียว
พี่เบียวแบกได้ดู
ใช่พี่เปียวล้าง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 สิมาเก็ต
เฮ้ยแล้วสอนว่า
บูบ้าพี่บูบ้า
อย่าไว้
มันปิดประตูตรง
ใจมนุษย์ มันแสนสุด
พี่อยากได้ skin ตรงพื้นอ่ะ
ล้ำเหลือกำหนดเหมือนเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวรถ
ก็ไม่
ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งใน
ซีดีซีดีซีดี
ปาดปาดปาดมีกล้องมีกล้องมีกล้อง
ยิงปาดไม่ยิงอ่ะมีแทงมีแทงมีแทง
Last player standing.
ปาดถ้ามึงยิงตั้งแต่มันอยู่ใน smoke มันตายแล้ว
ทุกอย่างเป็นไปตามแผนการ
กูไม่มั่นใจ
ชนะชนะเราชนะชัยชนะคือชัยชนะชัยชนะต้องมีผู้เสียสละ
That's true. Good advice.
ไม่เหียไม่เกิด
I need this.
ดูดูใครจะวิ่งมาเป็น B คนแรก
ไม่ไม่อันนี้ไปกลาง
อ๋อ
ปาดไอ้ฝาคนแย่ไปน้ำน้ำไปอ่ะ
โมโห
เวียเข้ากัน
เออเออเออใจเย็นครับพี่
Satchel out. Satchel out.
สอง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 อยู่หน้า
Got one.
Cover going out. Shadows traveling.
ใจพี่80 80 80 80 80 80 80 80 80.
โอ้ยไม่มีใครช่วยเลย
Spike down A.
อ๋อ
ที่ป่ามันแถบโคตรคมอ่ะไม่อยากได้ต้นไม้อยากได้ต้นไม้โอ้ยการเดียน
การเดียนการเดียนเอา
เฮ้ยมันหลอกกูไอ้เหี้ย
พี่เปียวเอาปืนขยะอะไรมาพี่เปียวหยิบอะไรมา หยิบขยะไอ้
ยี่
อีเฮ้ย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 
เฮ้ยใจเย็น
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
พี่เอามาให้ผมก็ได้แต่ไม่เอา
Can someone buy me? Please?
ตะวัน
ไม่
Appreciate it.
ครับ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 เฮ้ยใครเดินนำมา
เดินไปเบียร์
โอ้
เฮ้ยมันโดนพี่รัดแฟตทีเดียวมันไม่อันนั้นเลยว่ะ
ระเบิด
พี่เกียวก็มีแวนดอมใช่ไหม
นิ่ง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 สโมกอย่างเงี้ยที่จริงปลอดภัยปลอดภัยมากไม่มีใครเล็งเลยดู
อย่าเปียวอย่าเปียวอย่าไป ปลอดภัยเลย
เอากล้องพี่กล้องกล้อง
Bomb buddy out.
ไม่ยิงกล้องเหรอ
เฮ้ยมันกล้องมาอยู่นี่วะ
You had your fun. My turn. Pathetic.
วางเลยนะ
Satchel out. Satchel out.
เข้าหลังเข้าหลังเข้า
เสียงใครอะ
เสียงกูด้วย
One enemy remaining. Last player standing.
Oh.
เวอร์อย่างวะ
ออฟเก็บปืน25นัดเหลือ7นัด
กินมันเท่เว้ยตะวันวิ่งวิ่งวิ่ง
โอ้โหสมแล้วที่เป็นอันนั้น
ไอ้กันนาทุกคน
เล่นวาโล
อ้าว
เอ้าเอ้าเอ้า
ไอโป
ใครโป
ไอโป
ฮะ
เอ้า
ไอ้สัตว์เอ้ย